สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นำเสนอเมนู กุ้งผัดน้ำพริกกุ้งผัด มาเราก็มีวิธีทำอยู่นะ มาแกะกุ้งกันค่ะมาแกะกุ้งกันนะอันดับแรกก็แกะกุ้งก่อน ใช้ช้อนแกะมันแกะง่ายค่ะ แกะเสร็จแล้วก็เอาไปสับสับ ไม่ต้องเอาละเอียดเกินไปนะคะไม่ต้องเอาละเอียดเกินไปค่ะ มาดูการแกะกุ้งก่อนนะ เราก็จะผัดใส่ พริกขี้หนูคั่วพริกขี้หนูแห้ง เครื่องปรุงมันก็จะมีมะขามเปียก หอมแดง กระเทียม มีกุ้ง ชูรสน้ำปลาค่ะ มาทำน้ำพริกกุ้งผัดกันนะคะ อันดับแรกก็จะพาแกะกุ้งก่อน เดี๋ยวจะทำให้อร่อยอร่อยนะ น้ำพริกกุ้งผัดกินกับข้าวสวยร้อนๆมีความสุขไปวันๆเนาะ
มาใส่สอดบอกเอง
เออมันแกะง่ายนะใช้ช้อนจะแกะง่าย
เหรอใช้มีดไหม
แล้วอีใช้มีดเหรอ
มีดเล็กอ่ะ
พี่ไก่ใช้ช้อนนะ
มันมันก็เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันนั่นแหละส่วนมากจะใช้ช้อน
เพราะว่าใช้แทนเล็บ
อืมใช้แทนเล็บไง
เออพูดง่ายคือเราใช้แทนเล็บ
มาดูวิธีแกะกุ้งกันนะคะแกะง่ายนะเราก็ใช้ปลายช้อนนี่แหละหางช้อนก็น่าจะใช้ได้นะแต่ถนัดปลายช้อนค่ะ
บางคนเขาใช้อะไรหางช้อนอ่ะแซะเข้าไปในตัวมันอ่ะ
จะแกะง่าย เดี๋ยวมาดูวิธีทำน้ำพริกกุ้งผัดนะคะเอาไว้ขยำข้าวสวยร้อนๆรับประทานอร่อยค่ะน้ำพริกกุ้งผัดของเรา ได้สูตรมาค่ะได้สูตรมานะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ ตอนนี้ก็แกะกุ้งไปก่อนนะ แกะกุ้งไปก่อน กุ้งของยายไก่ก็แกะเสร็จแล้วนะคะ แกะเสร็จแล้วล้างเสร็จแล้วทำความสะอาดแล้วเราก็มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ยายไก่จะพามาทำน้ำพริกกุ้งผัดค่ะอร่อยอร่อยไว้ขยำข้าวคลุกข้าวสวยร้อนๆค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ คั่วพริกกันค่ะคั่วพริกทำน้ำพริกผัดกุ้งนะคะ คั่วพริกขี้หนูแห้งค่ะ เราก็เอากุ้งมาสับค่ะพี่น้องจ๋า ปอกเสร็จแล้วก็เอามาสับนะคะเอามาสับชิ้นเล็กๆเล็กๆเนาะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้ แล้วก็เราก็มีหอมหอมกระเทียมแล้วก็เอาไปผัด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็เอามาผัดของเราก็สับเสร็จแล้วค่ะมาดูส่วนผสมกันค่ะ มีหอมมีกระเทียมตำไว้นะคะแล้วก็มีน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็มีพริกป่นนะคะพริกป่นที่คั่วไว้นี่พริกป่นยายไก่คั่วเองนะคะพริกป่น มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็จะมาตำกุ้งนะ ตำกุ้งกับกับพริกให้มันเข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปผัดนะคะ ตอนนี้ก็เจียวหอมเจียวกระเทียมอยู่ให้มันหอมค่ะ จะได้เอาลงผัดค่ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เจียวหอมนะ เจียวหอม เจียวหอมเจียวกระเทียมค่ะ ทำน้ำพริกกุ้งผัดค่ะพี่น้องจ๋า ทำน้ำพริกกุ้งผัดนะคะ เราก็มาเจียวหอมเจียวกระเทียมกันค่ะ เราก็มาเจียวหอมเจียวกระเทียมกันค่ะ เจียวให้หอมนะ เจียวให้เหลือง ผัดหอมผัดกระเทียมให้เหลืองแล้วนะคะ เราก็มาใส่เนื้อกุ้งกันค่ะ แล้วก็มาใส่เนื้อกุ้งกันนะคะ กระเทียมของเราก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เราก็มาใส่เนื้อกุ้งกันค่ะ เนื้อกุ้งที่เราตำไว้นะคะ ตำไว้กับพริกค่ะ มาใส่กันเลยค่ะ มาใส่แล้วก็มาผัดกันเลยนะคะ น้ำพริกกุ้งผัดค่ะ น้ำพริกกุ้งผัดนะคะ น้ำพริกกุ้งผัดนะคะ ผัดให้หอม ปรุงกันค่ะ เราก็เตรียมน้ำมะขามเปียกไว้หน่อยหนึ่งนะ ใส่เนื้อปนไปหน่อยหนึ่งมันจะได้มีความเปรี้ยว อย่าใส่เปรี้ยวเยอะนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายไปหน่อยหนึ่งนะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะ ชูรสค่ะ ชูรส น้ำปลาทิพรสของเราค่ะ ปลาทิพรสของเรานะคะ ก็มาผัดค่ะ ผัดให้แห้งเลย มันจะมันก็จะเป็นน้ำพริกกุ้งผัดนะคะ เป็นน้ำพริกกุ้งผัดค่ะ ใส่เครื่องปรุงแล้ว ผัดให้แห้งเลยนะ จะได้เก็บได้ค่ะ แค่เราก็จะได้พริกกุ้งผัดกันแล้วนะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ อร่อยค่ะ น้ำพริกกุ้งผัดอร่อยนะคะ อร่อยมากเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ เมนูอร่อยนะคะ น้ำพริกกุ้งผัดค่ะ น้ำพริกกุ้งผัดนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ น้ำพริกกุ้งสดของยายไก่ค่ะ